ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดป่าภูผาสูงนะคะ
อ่า
เขาขึ้นกับอำเภออะไรพี่มงสูงเนินหรือว่าสีคิ้ว
อำเภอสูงเนินครับอำเภอสูงเนินครับ
ขึ้นกับอำเภอสูงเนินเนาะตอนนี้เราก็พี่ชายพาขับขึ้นมานะคะ ขึ้นเขาคิดว่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วนะคะ ทุกคน คือตอนแรกขับไปทางหนึ่งก็หลงนะคะ
อันนี้หมู่บ้านแล้วคุณหญิง
หลงก็แวะไปกินกาแฟนะคะ เจอร้านของฝรั่ง มาจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็มีเมียเป็นคนไทยเนาะก็เลยไปซื้อกาแฟพี่เขาแล้วก็ถามทางนะคะ เขาก็เลยบอกให้ย้อนกลับมาแล้วก็เลยมาเข้าถูกทาง เดี๋ยว
ใช่
ไอ้ก็หูอื้อนิดนึงตอนนี้นะคะ เพราะมันก็จะขึ้นสูงนะ
บ้านดงมะไฟ ตำบลมะเกลือใหม่นะ
<laughs> ก็จะมีพี่ชายนะคะ เป็นผู้นำพานะคะ พี่หมง
จำผิดนะครับผมผิดทางนะจำผิดทางนะครับ
แล้วก็มี <laughs> แล้วก็มีอันเดสเฮ้อันเดส
เอ
ฮัลโหล <laughs> วันนี้อันเดสมาด้วยนะคะ ก็วันนี้มาไหว้พระก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว บ่ายๆเราค่อยจะไปตามรถพ่ออีกทีหนึ่งนะคะ
แถวนี้
อยากจะบอกทุกคนว่าทางขึ้นมาเนี่ย
รู้สึกจะเป็นแถวนี้นะครับต้นทอง
ผ่านวัดป่ามาหลายวัดมากนะคะ
โอ้โห
แถบนี้จะเป็นมีวัดป่าเยอะมากเลยกว่าจะถึงวัดป่าภูผาสูงนะคะ ทุกคน สมัยไอทำงานที่ซีเกตก็มีการแบบ ทำบุญสมทบทุนมาที่วัดนู้นวัดนี้ก็จะเป็นสายนี้ค่ะ
อืม
สายวัดป่านี่แหละ
อืมอืม
วัดป่าภูผาสูงก็เคยมีแบบคนทำแบบ เป็นบางทีก็ทอดกฐินทอดผ้าป่าอะไรเงี้ย ทุกคนสมทบทุนกันมา
อืม
เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรนะบำรุงรักษาเนาะทนุบำรุง
อืมอืม
ศาสนาอะไรเงี้ย
ทำนุบำรุง
เส้น ตามทางขึ้นไปก็เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นชาวบ้านเขาก็อาศัยอยู่ทำสวนทำไร่เนาะ แก้วมังกรนี่ถ้าจะเยอะอยู่เห็นแบบแต่ละบ้านนี่ปลูกแก้วมังกรเต็ม
โอ้ ขึ้นไปสุดเขาอะ ไปต่อไม่ได้แล้วต้องย้อนลงมา
ริมทางนี่ก็จะเป็นเขาปลูกดอกลั่นทมนะคะ สีขาว
คล้ายๆขึ้นไปยอดเอเวอเรสต์อะ
โอเคยอดเอเวอเรสต์เลยเหรอพี่ชาย
ใช่ ขึ้นไปยอดแล้วก็ไปไม่ได้ต่อ
เอานี่มีต้นสนด้วย พี่หมงมีต้นสนด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
บางพื้นที่ปลูกต้นสน
ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้แล้วไหมไปเอเวอเรสต์เลยเนาะ
ใช่อันนี้วัดบ้านผาหมอก
แถวนี้คนมีสตังค์เขามาสร้างรีสอร์ทได้นะ
ก็เนี่ยเพื่อนเนี่ย
ช่วงหน้าหนาวอากาศดีนะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เป็นป่าต้นสน ถ้าต้นสนอยู่ได้แสดงว่าเป็นพื้นที่สูงแล้วก็อากาศเย็นนะคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ทุกคน เนี่ยต้นสน ตรงนี้มันเป็นสนอะไรเอ่ย อันนี้ไอไม่แน่ใจ
ตัวนี้เขาปลูกนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเองนะ
ไม่ได้เกิดขึ้นเองเขาปลูกแต่คือถ้าเขาอยู่ได้เขาอาศัยแบบเติบโตได้ก็แสดงว่ามันเป็นพื้นที่สูงแล้วก็มีอากาศเย็นนะคะ
เออเขาปลูกครับ ใช่ใช่
ต้นสนเขาจะไม่เกิดในที่อากาศที่ร้อน มันต้องมีอากาศเย็นๆน่ะ
อันนี้บ้านปลายผาจะเป็นบ้านแล้วกันเนี่ยเป็นบ้านคนรวยแล้ว
บ้านคนรวยใช่ไหมบ้านปลายผา
ใช่เนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นบ้านที่
อ๋อ
เขามาซื้อไว้
แน่นอนอยู่สวีเดนเหมือนกัน ถ้าเราขับเข้าไปในป่าลึกแล้วเราเห็นบ้านคนนั่นน่ะคือบ้านคนรวย
เจดีย์ บ้านต้นทองไม่น่าจะมี
ถึงแล้วนะคะ ถึงวัดนี่เราเลี้ยวเข้ามาในเขตวัดแล้วเนาะ
ใช่
ว้าว
ไปจอดหน้าเจดีย์เลย
เหรอ
มันเป็นลานจอดอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
แต่ลงไปไม่มีแล้วบ้านต้นทองไม่มีแล้ว
เข้ามาจุดจอดรถนะคะตะกี้เราไปทำบุญนะคะทุกคนถวายค่าน้ำค่าไฟช่วยสร้างโบสถ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เมื่อสักครู่พี่ขุนมาถ่ายรูปกระรอกเผือกนะคะทุกคน กระรอกนี่เราจะเห็นเยอะมากในสวีเดนแต่เราจะไม่เคยเห็นกระรอกเผือกนะคะ สวยงามมากเลย
ตรงนั้นตรงนั้น <laughs> ได้อยู่แล้วตรงนั้น
ไหนคะไหนคะ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะนี่น่ารักเลยขยายขยาย น่ารักธรรมชาติมันดูธรรมชาติ
เขาก็จ้องเรานะคะ
นะ
ดูสิ
ธรรมชาติ
โอ้ย
ดูไก่ป่าดูไก่ป่าดูไก่ป่าเข้าจากไปเลยดูไก่ป่า
หลายตัว
ไก่ป่า
นี่ไก่ป่าของแท้เลยเหรอคะ
นี่ตรง จ้าจ้าจ้า ไก่ป่า
มีการไก่ป่าของแท้ คือที่นี่ป่าเยอะมากขึ้นมาแล้วจะรู้สึกเย็นๆเนาะ เย็นมากเลยอะหนูรู้สึกว่ามันเย็น แล้วกระรอกนี่เขาก็จะบอกว่าเต็มไปหมดเลยนะตอนเราขับรถเข้ามามันแบบกระโดดออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะแต่เขาจะอาศัยอยู่ข้างในนู่นสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ อาหารของเขาก็คือแก้วมังกรค่ะทุกคนนี่เขากินเห็นไหมคะ เดี๋ยวผู้อาจจะขึ้นไปไหว้ พระธาตุนะคะมีกระรอกตัวหนึ่ง กำลังกินอะไรอยู่ทุกคนตัวอ้วนมากตัวนั้นน่ะดูสิ โอเคโอเค เดินลงไป เจดีย์นะคะแล้วก็ไปชมวิวหน้าผา
อืม
ก็
ถูก
วันนี้ก็จะเป็นการ ออกกำลังกายนิดนึงเนาะ
ตอนนั้นเขาสนใจมาก
โหย คืออันเดอร์สถ่ายภาพอย่างเดียวเลยพี่หมง
อืมดีแล้ว
นู่นน่ะแกถ่ายภาพอะไรไอ้ว่าแกถ่ายภาพสัตว์นะ
เป็น มหาเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย
โหโคตรขาวเลยเนาะยิ่งอยู่ ถ้าแกเจอแดดบ้างแกจะได้เป็นสีแทน
นี่ไง กระรอกเยอะมาก
อุ้ยนั่นน่ะอีกตัวหนึ่งน่ะ อุ้ยทุกคนดู เขาวิ่งอยู่ตรงสายไฟ
มองกันเยอะด้วย เจ้าอาวาสอะไรเงี้ย
ขอบคุณเฮียหมงพุงใหญ่
เออถูก
ที่พามาวัด พาไปทำธุระนู่นนี่นั่นตามรถให้พ่อพี่หมงน่ะเขา มาแบบสาย engineer เนาะแต่พี่หมงนี่เป็นเริ่มแรกเลยเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็พวกเครื่องยนต์นี้มาเรียนรู้ทีหลังเนาะ
อืมเรียนรู้เอา
เรียนรู้เอาแต่ว่าคือรถพ่อที่มีปัญหาเนี่ยพี่หมงเขารู้ปัญหาค่อนข้างมากไงทุกคนก็เลยต้อง ให้พี่ชายมาช่วยดูเพราะว่าไม่งั้นน่ะเราจะโดนช่างเขาแบบชาร์จเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ช่างเขาก็อยากทำอ่ะทุกคนคือช่างก็อยากได้ผลงานอยากได้เงินอ่ะเนาะแต่เราอ่ะไม่อยากให้เขาทำเยอะเพราะว่าเราคิดว่า
คือช่างเขาก็ทำตามจริงอะแหละ
รถคันนี้คือมันเก่ามากแล้ว 20 ปีอ่ะ แต่วันนี้พี่หมงก็พามา relax ในวัดก่อนนะคะทุกคน ให้สบายอุราชุ่มชื่นหัวใจก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามรถต่อเนาะ <laughs> พี่หมงก็เลยต้อง cancel งานที่ระยองชลบุรีนะคะวันนี้ก็คือช่วยดูรถก่อนแล้วก็ อาจจะกลับไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ เราเจอทางไปเจดีย์แล้วนะคะเราก็จะไปไหว้ พระมหาเจดีย์อุ้ยตรงนี้คือ ไม่
นี่มหาเจดีย์
ตรงนี้คืออะไรพี่หมงตรงนี้
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้
น่าจะเป็นลักษณะเป็นถ้ำ เป็นกุฏิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแผนที่วัดป่าภูผาสูงนะคะ ก็จะอยู่ในป่านะทุกคนนะ
เนี่ยจริงๆมันลัดตรงนู้นได้แต่เขาให้เราเดินชมป่า
เนี่ย จ๊ะ อ๋อเหรอ
เขาจะเป็นทิศของการเขาเรียกว่าเหมือน เป็น ทำเป็นเหมือนน้ำตกอะไรเงี้ยเดินวนไป
ค่ะ อือฮึ เป็นเถาวัลย์นะ ทุกคน ทุกคนเนี่ยชอบวัดนี้มาก มีความรู้สึก สงบเย็น มีป่า ไอชอบอ่ะ เสียดายพ่อกับแม่ไม่อยากมาด้วยเพราะว่าแม่แกแบบ เหมือนแกรู้ว่าแกต้องมาเดินแล้วแกเหนื่อยแกก็ไม่อยากมาพอแม่ไม่อยากมาพ่อก็เลยไม่มา ทุกคน อุ้ยเรายืนอยู่ตรงนี้นะมองลงไปเราจะเห็นวิวข้างล่าง เนี่ยค่ะมองลงไปก็จะเห็น ไร่นาเทือกสวน ชาวบ้านอยู่ข้างล่างค่ะ ถึงว่าตอนขับขึ้นมาหูอื้อเลยนะ ข้างล่าง เราเดินเข้ามาในวัดนี่คือพูดเสียงดังไม่ได้ทุกคนเพราะว่า จะมีกุฏินะอยู่เป็นที่ๆไปอาจจะมีคนที่เขามาจำศีลมาภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าผารากไทร ไอไม่กล้าเดินไปเพราะตรงนั้นเป็นชะง่อนหินไอกลัวความสูงก็เลยให้อันเดอร์สลงไปถ่ายภาพคนเดียวค่ะ Be careful darling. อู้ ช้าง อันเดอร์สยังถ่ายรูปช้างตัวนั้นอยู่เนาะ
สวยไหม
Han frågar om är det fint här สวยมาก
เอาไปเรื่อยๆแล้วสวยไปเรื่อยๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณลุง พระธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง พระธาตุจอม ผา นำสร้างโดย พระมหาธีรนาถอัคคธีโร ผู้ถวายแรงงาน 400,000 แรง วางศิลาฤกษ์วันที่ 7 พฤษภาคม 2554 นะคะ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทแกะสลักนะคะ โอ้ย
เอา
ไอเข้ามาพักตรงนี้ก่อนนะคะ แม่ชีบอกว่าให้เข้ามาพักดื่มกาแฟเข้าห้องน้ำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ชมวิวสวยๆ
ตรงนี้ก็จะ แล้วก็มีที่ให้นั่งชมวิวด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกว่ากุฏิใช่ไหมคะแม่ชี
อันนี้เขาเรียกวิมานทิพย์เป็นสถานที่แบบ
วิมานทิพย์
ในวัดเรา
อ๋อค่ะ
จุดชมวิว
เป็นจุดชมวิวให้กับ ผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดหรือมาสักการะ
เดินมาเหนื่อยมานั่งพักเหนื่อยก่อนชมวิว
ใช่ทุกคนสูงมากเลยน่ากลัว <laughs> อย่ามองลงไปคนที่กลัวความสูง <laughs>
มองไกลๆหรือถ้าเรากลัวเรามองไกลๆ
ใช่ไหมคะ เป็นหนังสือบทสวดมนต์ต่างๆค่ะ
หนังสือพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ของหลวงตาบัวนี่จะมีเยอะมากเลย
ได้ลูก คือท่านพระอาจารย์ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว
ค่ะ อันนี้พระอาจารย์อะไรคะ
มหาธีรนาถลูก
พระมหาธีรนาถที่ท่านเป็นผู้
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ ที่สร้าง
ใช่นี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
ผู้ปกครองสงฆ์ผู้ทุกอย่างก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิววิมานทิพย์นะคะ สวยมากทุกคน ถ้าใครได้มาโคราชนะคะ มาเที่ยวที่วัดป่าภูผาสูงนะคะ อยู่อำเภอสูงเนินนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย เมื่อตะกี้ไอก็ได้สนทนา ชีวิตกับ แม่ชีนะคะ เล่าให้ท่านฟังนิดนึงประวัติของไอนะคะ ประวัติของไอ ประวัติพี่คุ้น เดี๋ยวไอจะขึ้นไปข้างบน อันนี้ไอลืมชื่อว่าเขาชื่ออะไร <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ไอเคยรู้จักชื่อเขาอยู่นะ
นี่ ตรงนี้คืออะไร พี่มองเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ
เข้าไปใส่บาตร
แต่เราจะต้องล้างมือล้างเท้าก่อนเนาะ
แล้วก็รับศีลแปด
รับศีลแปดก่อนใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาไอ้นั้น50 บาท แลกกับบาทที่เป็นเหรียญนะแล้วก็ไปใส่รอบหนึ่งแล้วก็ ไหว้พระ
ทั้งหมด50 50
ขันหนึ่ง50 บาทเล็กๆจะเป็นเหรียญบาทแล้วก็ไปใส่บาตรครบพอดีก็จะครบพอดี
อ๋อ โอเค ใส่พร้อมกันกับอันเดอร์สได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
Cultivating yeah เนี่ย หลวงปู่เนตร หลวงปู่ประสาน หลวงปู่สน พระมหาธีรนาถ มีแต่เกจิอาจารย์ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เมื่อตะกี้นี้ ไอสวด คาถาศีลแปดนะคะ แล้วก็เข้ามา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุข้างบนเนาะ พระเจดีย์สวยมากทุกคน แต่แดดก็ร้อนมากๆนะคะ พี่ขุนขึ้นไปข้างบนถ่ายภาพนะคะ ไอ้ก็ จุดธูปกราบพระตรงนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว อาจจะเข้าไปข้างในโบสถ์นะคะ เอาดอกไม้ไปถวาย สวยมากๆทุกคนจ๋า อยากให้ทุกคนมาเที่ยว <laughs> สวยงามมาก ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จแต่สวยมากตรงนี้ เป็นจุดพระนอนนะคะ เราจะมาสักการะพระนอนค่ะ
ไปนั่งเลย
วันนี้เรามาร้านตอไม้นะคะ จะมาทานข้าวเที่ยงที่นี่นะคะ จำได้ว่าร้านตอไม้เนี่ย ตอนสมัยก่อนทำงานเป็น supervisor ใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะชอบนัดกันมาทานข้าวที่ร้านนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกร้านเขาจะตกแต่งใหม่นะคะ มันจะดูแบบสวยงามขึ้นอ่ะดูแบบมีกิมมิคกิมมิคมากขึ้น พี่หมงไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำเขาก็จะทำเป็นเหมือนเราเข้าไปในตอไม้อะทุกคนเห็นไหม เนี่ย นั่นอะ อันนี้มันอยู่ถนน จะพูดว่าไงดีอ่ะมันไม่ใช่ถนนมิตรภาพนะทุกคน ถนนเส้นนี้มันจะเป็นเข้ามาถนนเส้นในอีกนิดนึงนะคะ ถนนสาย 24 นะ บอกไม่ถูก อธิบายไม่ถูก ตอนนี้ก็ทั้งง่วงทั้งหิวแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ พี่ขุน how are you?
Hello, I'm fine.
You fine? <laughs> But we are hungry.
กินอย่างเงี้ยถูกต้อง
เราไปรับรถมาแล้วนะคะ พี่ชายขับรถอยู่นะคะ พี่ชายขับรถพ่อ ส่วนไอก็ ขับรถพี่ชาย แล้วจะบอกว่า ไม่เคยขับรถใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้รถพี่หมงเนาะ รถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ทุกคน ยังไม่ค่อยไอ้นี่เลยแต่ว่า โอ้โห เบรกเขาแบบจึ๊กเลยอะเบรกเขาแบบสุดยอดอะ And we show him first för att vi får se.
นี่เรา
ภารกิจวันนี้เราเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรคะ
RO membrane นะครับ
RO membrane
ตัวนี้นะเราดึงออกมาดึงของเก่า
ตัวนี้ของเก่าใช่ไหม
ของเก่า
โอเค ทีนี้เราจะเอาของใหม่เดี๋ยวนะ
ของใหม่นะครับ
เราจะมาฝั่งนี้
นี่ของใหม่นะครับ ขนาดเท่ากันเท่ากัน
อันนี้เราซื้อจากโฮมโปรเนาะ
ตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
ครับ เท่ากัน
ล้างก่อนล้างนี้เนาะ
นี่นะฮะ ใส่เข้าไปก็มีซีลนะครับ เสียบลงไปให้ลึกนะครับ
เสียบลงไปให้ลึกโอเค
ให้ O-ring มันเข้า ให้ O-ring มันเข้าเสร็จก็ ตัวนี้ก็ปิดฝา
อันนี้เป็นฝาเกลียวเนาะก็หมุน
เป็นฝาเกลียว
เช็ด
ความสะอาด นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว เราขันตัวนี้เข้าไปก่อน
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม เป็นข้อต่อเนาะ
พอต่อ fitting
โอเค
ตัวนี้มี ตัวนี้ออกไปตัว pop filter ตัวนี้น้ำมา เข้านี้
อันนี้น้ำเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็น post filter 3ทาง ตัวนี้เป็น pressure tank เดี๋ยวโพสของเดิมมาก่อน ไม่ต้องเปลี่ยนโพส ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
ตัวนี้ยังใช้ไปก่อนเนาะ
ใช่ใช้ไปก่อนมันใช้ได้
ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยซื้อมาเปลี่ยน
God kväll.
Yeah.
God kväll.
Yeah, darling, I observe then
โอ เค
my brother working.
Yes ตัวนี้ก็
Har den gått sönder?
No, it's stop, just stop,
Mm.
stuck with the contamination or something
Okej.
dirty. We have to change. We bought that from Home Pro.
Ja.
Yeah, it's 2040 baht.
Ja.
Yeah. มันก็จะไหลมาประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ไม่จะประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
มันจะไม่ไหลแรงไปกว่านี้ เนาะ No
No no ยกเว้นปั๊มเปลี่ยนปั๊มตัวเนี้ย
เพราะว่า อ๋อ
This one okay.
อ๋อ อันนี้ถือว่า qualify เนาะ
Yeah.
โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งก่อนนิดนึงใช่ไหม หรือว่าเราจะใช้ได้เลย
ไปทิ้ง
ปล่อยทิ้ง โอเค ย่อมาจาก
Reosmosis
reosmosis RO แต่ว่าของเราไม่มีไอ้นี่เนาะอะไรนะที่พี่หมูบอกที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
UV
UV เรายังไม่มี UV เนาะ
ตัวนี้โอเคตัวนี้โอเค
อ่ะตัวนี้โอเคโอเค
this one โอเค